แม่ป๋องพิมพ์แขเปิดใจหลังใบเตยร่ำไห้ประกาศเลิกดีเจแมนหลังจากวันนี้ 26 สิงหาคม 2567 นักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาว่าได้หย่ากับสามีดีเจแมนพัฒนพลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าหย่ากันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นไม่ใช่ช่วงที่ผ่านมาขอไม่ลง detail เรื่องการหย่าเพราะมันส่งผลกระทบหลายๆอย่างในทางกฎหมายไม่ได้เป็นสามีแล้วแต่ในชีวิตจริงพ่อแม่ลูกยังมีอยู่เสมอโดยล่าสุดค่ะแม่ป๋องพิมพ์แขคุณแม่ของดีเจแมนได้เปิดใจกับคมชัดลึกบันเทิงว่าไม่รู้มาก่อนว่าวันนี้ลูกสะใภ้มีแถลงข่าวและไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ได้หย่าขาดกันแล้วถ้าลูกสะใภ้บอกแบบนั้นก็เป็นไปอย่างนั้นเรื่องนี้ขอไม่ออกความคิดเห็นขอให้ไปถามทางเขาเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ